จะไปไหนกัน โอ้ของเล่นเหรอน่ะ ทั้งขวดโค้กทั้งตะกร้าของเล่นเลย ของเล่นหนูเหรอลูก โอ้ยเสียงคุณแม่ คุณแม่ไม่สบาย คุณแม่เป็นหวัด หนูตาเอ๋ ใบชาหนูจะไปไหน ใบหมอนตา ใบหมอนน่ารัก พี่ชาก็น่ารัก เออใบฝิ่นก็น่ารักโอ้ยของเล่น แม่เอาขวดโค้กตะกร้า แล้วก็ลูกบอลให้เหรอลูกเหรอ เล่นกันนะลูกนะ เล่นกันดีๆอย่าดื้อนะ ไหน เอ้ยไอ้ทาดักไปไหนอะไอ้ทาทาดักไปไหนอะ ทาทาดักไปไหนนะไม่มอน โอ้ยเขียดไปแล้วพุ่น มอนจ๋า ป๋าพี่ชาปะป๋า ป๋าให้แม่อุ้มเหรอพี่ชาจะให้แม่อุ้มเหรอ ชาจะให้แม่อุ้ม ไม่มอนไม่มอนตาไม่มอนตา โอ้ยไม่มอนเด็กสวย อ่ะเล่นเล่นโอ้เล่น เล่น ถ้า เล่น เล่น น่ารักจริงๆเลย